นี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Doctor Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะเดียแล้วก็พี่เมย์นะคะ ก็จะมาไลฟ์สดนะคะรีวิวแล้วก็มาแนะนำของนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะพี่เมย์เป็นเครื่องกรองที่ไม่ใช้ไฟฟ้านะคะกรองทั้งหมดเนี่ยสามขั้นตอนนะคะเคนโกนะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยที่กลับบ้านไปช่วงปีใหม่นี้นะคะ แล้วก็พบเจอปัญหากับพวกน้ำเค็มใช่ไหมคะน้ำกร่อยนะคะ แล้วก็กรองน้ำเนี่ยมีกลิ่นไม่สะอาดนะคะ ได้กลิ่นคลอรีนนะคะ แล้วก็มองหาเครื่องกรองน้ำที่แบบประหยัดใช่ไหมคะพี่เมย์ประหยัดงบนะคะ ก็แนะนำนะคะว่าต้องมีตัวเคนโกตัวนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ ตอนนี้เนี่ยเจอปัญหาอยู่นะคะ บอกว่าต้องการที่จะใช้ อืม เครื่องกรองน้ำนะคะ ที่แบบว่า อ่า ลดค่าใช้จ่ายได้นะคะ ก็คือต้องเป็นเครื่องกรองน้ำ Kenko ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะช่วยนะคะในการลดค่า อ่า ค่าไฟนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยกรองนะคะ ก็คือเหมือนในกรณีที่แบบเราไปกดน้ำมา อืมแล้วต้องการที่จะกรองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
หรือว่าต้องการที่จะเอาไปใช้นะคะกับ อ่า ร้านอาหารนะคะ ร้านคาเฟ่ ร้านกาแฟนะคะ หรือว่าจะใช้เองที่บ้านเนี่ย ตัวนี้ก็เหมาะมากเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือการใช้งานก็คือง่ายด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็กรองทั้งหมดเนี่ยสามขั้นตอนด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว ยู เอฟ นะคะ หรือว่าตัวคาร์บอนนะคะ อันนี้ก็จะกรองได้แบบอย่างสะอาดแล้วก็ละเอียดนะคะ พวกกลิ่น พวกสีนะคะ อันนี้ก็จะกรองไปหมดเลยตะกันตะกอนนะคะ พวกหินปูนเนี่ย อันนี้ก็จะกรองไปได้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คุณสมบัติพิเศษเลย ไม่ใช้ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดมองรอบๆเลยนะคะ พี่เมย์ก็จะไม่มีที่เสียบปลั๊กนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็จะไม่ใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่แบบเครื่องกรองน้ำธรรมดาค่ะพี่เมย์ได้รับมาตรฐานด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ นะคะ หรือว่ามาตรฐาน ดับเบิลยู คิว เอ นะคะ ก็จะเป็นมาตรฐานรับรองนะคะ ที่ได้จากสหรัฐอเมริกานะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ต้องการที่จะซื้อเครื่องกรองน้ำนะคะ แล้วก็กำลังที่แบบประหยัดงบใช่ไหมคะพี่เมย์ก็แนะนำตัวนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ยิ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ ใครที่แบบกำลังหาเครื่องกรองน้ำใหม่สักตัวนะคะ ไม่ว่าจะเอาไว้ใช้ที่บ้านใช่ไหมคะ หรือว่าใช้ที่สวนใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องพกแบบพวกกระติก เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็จะมีฝาครอบอย่างแน่นเลยนะคะพี่เมย์แล้วก็ตรงจุกด้านหน้าเนี่ยก็สามารถที่จะปิดจุกจุกก๊อกน้ำได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ถ้าเกิดใครที่แบบหาเครื่องกรองน้ำนะคะ แบบอยากได้เครื่องกรองน้ำที่แบบสะอาดพกพาง่ายสะดวกสบายนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่เหมาะเพียงแค่แบบไปสวนหรือว่าเอาติดตั้งไว้ตามคาเฟ่หรือว่าที่บ้านนะคะ แต่ยังเหมาะสมสำหรับสายท่องเที่ยวอีกด้วยนะคะ พี่เมย์สามารถที่จะพกพาไปได้ง่าย แล้วก็สะดวกนะคะ กระทัดรัดสามารถที่จะวางบนพื้นผิวเรียบได้ทุกที่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่เหมือนว่ากำลังตามหาอยู่เนาะ หรือว่าบางคนเนี่ยเคยได้ยินชื่อแต่ว่าไม่รู้จะสั่งที่ไหนเนี่ย ก็คือสามารถที่จะสั่งนะคะในไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ราคาพิเศษก็คือตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเนี่ยส่งฟรีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada นะคะ หรือว่า Shopee นะคะ เจ เซ็นทรัล หรือว่าขายดีนะคะ หรือว่าจะสั่งตรงกับทาง Doctor Green นี้ก็ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยนะคะ ทั้งทางร้านค้าออนไลน์นะคะ หรือว่าจะสั่งตรงเข้ามาก็ได้ หรือว่าใครเนี่ยอยากที่จะโทรเข้ามาปรึกษาก่อนก็ได้นะคะ สอบถามก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าสอง นะคะ หกสามแปด สองสามหกหก นะคะ หรือว่าเบอร์ ศูนย์เก้าสอง หกสามแปด สองสองสองเก้า นะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะคะ ไม่ว่าแบบต้องการที่จะเครื่องกรองน้ำแบบไม่ใช้ไฟฟ้า อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ หรือว่าใครที่ต้องการเป็นเครื่องกรองน้ำแบบรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยใช่ไหมคะ เครื่องกรองน้ำแร่ อาร์ โอ หรือว่าเป็นเครื่องกรองน้ำแร่ อาร์ โอ Alkaline นะคะ นี่เราก็มีเหมือนกันนะคะ เริ่มต้นเนี่ยก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ เครื่องกรองน้ำ เพราะว่าหลายบ้านเลยใช่ไหมคะ ที่ยังไม่มีเครื่องกรองน้ำก็แนะนำนะคะว่าหนึ่งบ้านเนี่ยควรที่จะมีเครื่องกรองน้ำอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งตัวนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีเครื่องกรองน้ำเนี่ยมันดียังไงนะคะ มันดีตรงที่ว่าเราจะช่วยประหยัดค่าค่าใช้จ่ายภายในบ้านนะคะพี่เมย์ไว้แบบได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังซื้อแบบพวกน้ำน้ำแพ็คอยู่นะคะ
อืมค่ะ
หรือว่าบางคนเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไรกดตู้กรองน้ำเอาก็ได้นะคะอยู่ด้านหน้าหอด้านหน้าบ้านนะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเรามีเครื่องกรองน้ำข้อดีอีกอย่างนึงก็คือ เราสามารถที่จะดูแลได้ทั่วถึงใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นว่าตัวนี้เนี่ยไส้กรองถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วนะ เอ่อด้านนอกเนี่ยดูแบบไม่สะอาดแล้ว เราก็สามารถที่จะถอดเข้ามาแบบทำความสะอาดเองก็ได้นะคะ เปลี่ยนไส้กรองเองได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครแบบยังกดน้ำด้านหน้าหอหรือว่าด้านหน้าหอพักอยู่ เราก็ไม่แน่ใจใช่ไหมคะว่าในแบบในแต่ละเดือนในแต่ละปีเนี่ยเขามาทำความสะอาดให้หรือเปล่า หรือว่าเปลี่ยนไส้กรองน้ำให้เราบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วก็ไส้กรองแต่ละตัวเนี่ยได้รับมาตรฐานหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดเรามีเองเนี่ยจะสบายใจกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ยังจะช่วยเราเนี่ยแบ่งเบาภาระอีกนะคะ บางคนเนี่ยต้องบอกว่า อ่า เลิกงานเสร็จเนี่ยต้องนั่งคิดเลยว่าต้องกดน้ำก่อนนะ ห้ามลืมนะ เพราะว่าต้องไปทำกับข้าวหุงข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็ถ้ามีเครื่อง เอ่อ ถ้ามีเครื่องกรองน้ำของตัวของเราเองใช่ไหม เป็นเจ้าของของตัวเราเองของเจ้าของเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ อ่า ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นยังไงคะ ก็คือไม่ต้องแบกน้ำแพ็คขึ้นหอนะคะ ไม่ต้องกรอกน้ำจากใต้หอเนี่ยขึ้นไปนะคะ เพราะว่าแบกไปเนี่ยก็เหนื่อยนะคะ ไหนจะโน้ตบุ๊ก ไหนจะกระเป๋าใช่ไหมคะ ไหนจะสัมภาระมากมายเลยใช่ไหมคะ และดีก็สำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ย อ่ากำลังทำไมคะ มีแบบครอบครัวนะคะ หรือว่ากำลังที่จะเหมือน อ่า มีเด็กน้อย อา เหมือนว่ามีลูกอ่อนอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ ต้องการที่จะใช้น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าเด็กเนี่ยต้องการเอาน้ำไปชง ใช่ไหมคะ ชงนม มีกาน้ำร้อน ใช่ไหมคะ เอาไปล้างขวดนม ไปซักผ้าเนี่ย ถ้าเรามีเครื่องกรองน้ำนะคะที่มีมาตรฐานรองรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ดับเบิลยู คิว เอ นะคะ หรือว่า เอ็น เอส เอฟ เนี่ยนะคะ มีไว้เนี่ยมันก็ดี เพราะว่า อ่า เราจะได้เชื่อมั่นว่ามันปลอดภัยจริง แล้วก็สะอาดจริง ๆ นะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้นะคะ ไม่ว่าจะใช้ดื่ม ใช้อาบน้ำ ซักผ้า หรือว่าจะใช้กินเนี่ย หรือว่าจะหุงข้าวทำกับข้าวเนี่ย อันนี้ก็คือแบบสบายใจได้เลยนะคะว่า น้ำที่เรามาใช้เนี่ยมันสะอาดจริง ๆ ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ในส่วนของการติดตั้งนะคะ พี่เมย์บอกก่อนเลยว่าติดตั้งไม่ยากนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วบรรจุน้ำได้ประมาณเกือบสิบลิตร
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้แล้วก็หลายคนนะคะ สอบถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเนี่ยได้แค่ตัวเครื่องหรือเปล่า ไส้กรองเนี่ยต้องซื้อแยกอีกหรือเปล่านะคะ อันนี้เนี่ยไม่ต้องซื้อแยกแล้วนะคะ พี่เมย์ก็คือไปทั้งแบบนี้เลยนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็กล่องเนี่ยก็คือแพ็คได้อย่างแบบดีแข็งแรงแล้วก็แน่นหนานะคะ
อืมค่ะ
ในกล่องก็จะมีพวกโฟมใช่ไหมคะพี่เมย์แล้วก็ถุงซีลต่างๆเนี่ยเอาไว้ให้ข้างในด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อเทปแปะ
อืมค่ะ
ก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยการติดตั้งไม่ยากนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยใครที่แบบเห็นตัวเครื่องนะคะ แกะเนี่ยก็คือสามารถที่จะประกอบแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของไส้กรองนะคะ เราก็จะมีแถมไว้ให้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องซื้อแยกแล้วนะคะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าแบบสะดวกสบายแล้วก็คุ้มค่ากับราคามากนะคะ
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ หาแบบดีกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะคะพี่เมย์เพราะราคาถูกมากแล้วก็
ถูกต้องค่ะ ใช่
ยังได้รับมาตรฐานรองรับด้วยนะคะ ทั้งสองตัวเลย แล้วก็ไม่ใช่มาตรฐานธรรมดานะคะ เป็นมาตรฐานที่ได้รับโดยตรงเลยจากทางน้ำนะคะ จากสหรัฐอเมริกานะคะ ถ้าเกิดใครซื้อเครื่องกรองน้ำเนี่ยก็ควรที่จะดูไว้นะคะ ทั้ง เอ็น เอส เอฟ แล้วก็ตัว ดับเบิลยู คิว เอ นะคะ ไม่ว่าจะซื้อเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ หรือว่าเป็นน้ำขวดน้ำแพ็คนะคะ เราก็ควรเอ่อควรที่จะดูเหมือนกันนะคะ เพื่อ
ใช่ค่ะ
ความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยนะคะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ย Doctor Green นะคะ มีทั้งเครื่องกรองน้ำเอาไว้แบบดื่ม แล้วก็เครื่องกรองน้ำใช้เนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะพี่เมย์ไว้ถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Doctor Green เนี่ยเรียกได้ว่าขายหลายอย่างมากนะคะพี่เมย์
ใช่ค่ะ
เครื่องทำน้ำอ่อนเราก็มีเหมือนกันนะคะถ้าเกิดบ้านใครเนี่ยเจอปัญหาแบบน้ำกระด้างนะคะ
อืม
พี่เมย์แบบ
อืมค่ะ
ซักผ้าก็แบบใส่ผงซักฟอกแล้วเนี่ยไม่ไม่มีผงเอ้ยไม่มีฟองใช่ค่ะไม่มีฟอง
ไม่มีฟอง อา
แล้วก็ถูสบู่เนี่ยก็ไม่มีฟองเหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยเรียกว่าน้ำกระด้างนะคะ ถ้าใครเจอปัญหานี้อยู่นะคะ สามารถที่จะปรึกษาเราได้นะคะ เพราะว่า Doctor Green นะคะ มาที่ Doctor Green เนี่ยก็คือทั้งได้ทั้งน้ำนะคะ แล้วก็ทั้งไฟเลยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้มีขายแค่เครื่องกรองน้ำอย่างเดียวนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ทุกคนเราก็จะมีเป็นพวกเอ่อหม้อเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เป็นพวกอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์นะคะนี่เราก็มีเหมือนกันครบทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งทางน้ำแล้วก็ทางไฟ นะคะ ถ้าใครดูไลฟ์นี้อยู่นะคะ ถ้าเกิดสนใจเครื่องกรองน้ำนะคะ เป็นเคนโกพัทตัวนี้นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ราคาโปรโมชั่นมากนะคะพี่เมย์ถูกแล้วก็คุ้มค่ามากนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยประหยัดไฟฟ้าด้วย ถ้าใครบอกว่าอยากที่จะซื้อไปบริจาค อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
อืม ได้ค่ะ
เพราะว่าเหมาะมากนะคะพี่เมย์สำหรับพื้นที่แบบห่างไกลใช่ไหมคะ ไม่มีแบบไฟฟ้าเข้าถึงหรือว่าไฟฟ้าเนี่ยมาน้อยมากนะคะสามารถที่จะซื้อเครื่องตัวนี้เนี่ยไปบริจาคไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนบนดอยก็ได้นะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
พื้นที่ห่างไกลเนี่ยสามารถที่จะซื้อไปบริจาคก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือต้องบอกก่อนนะคะว่าจะซื้อไปใช้เอง อืม หรือบริจาคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะคะ หรือว่าตามวัดนะคะ หรือว่าจะเป็นแล้วแต่ละกัน เราจะไปบริจาคที่ไหนเนี่ย อันนี้ก็คือเหมาะมากเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องการติดตั้งง่าย
ใช่ค่ะ
ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ราคาก็คุ้มค่ามากเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นของดี มีมาตรฐานรองรับนะคะ เราเอาไปให้ใครเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเออเราเนี่ยแบบเอาของดีมาให้จริงๆนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
มาตรฐานเนี่ยมีที่ตัวเครื่องนะคะ ตรงนี้แล้วก็ที่กล่องเนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีมาตรฐานรองรับด้วยนะคะ เป็นสติกเกอร์เนี่ยติดไว้ให้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับใครนะคะที่เคยซื้อขายกับ Doctor Green เนี่ยจะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นบริษัทนะคะ บริษัทเนี่ยก็คือจะนำเข้าเองขายเองนะคะ ราคาก็จะถูกนะคะ แล้วก็เรื่องอะไหล่ก็มี แล้วก็เรื่องไส้กรองเนี่ยลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ไส้กรองเราเนี่ยมีครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกรุ่นเลยละกันเนาะ อืมสำหรับเครื่องกรองน้ำนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องการติดตั้ง เราก็จะมีทีมงานใช่ไหมคะน้องเดียก็คือจะมีทีมงานเนี่ยคอยติดตั้งนะคะ คอย support ในเรื่องการติดตั้ง ถ้าในกรณีที่ลูกค้าติดเองเนี่ย เราก็จะมีคนที่คอยนะคะตอบคำถามว่าติดยังไงนะคะ หรือว่าเริ่มจากตรงไหนก่อนนะคะ แล้วก็จะมีทีมงานนะคะ ที่เป็นวิศวกรมืออาชีพเนี่ยคอยแนะนำให้นะคะ แล้วก็สินค้าเรานะคะ จะมีการรับประกันด้วยนะคะ ให้หนึ่งปีอืม
ใช่ค่ะ รับประกันให้ หนึ่ง ปีนะคะ อย่างที่พี่เมย์บอกนะคะว่าการติดตั้งเนี่ยติดตั้งไม่ยากนะคะ รวมไปถึงการเปลี่ยนไส้กรองด้วย จริงๆเนี่ยผู้หญิงอย่างเราเองก็สามารถที่จะทำได้นะคะพี่เมย์เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีพวกคลิปนะคะ
ใช่ค่ะ อือฮึ
ในการแบบติดตั้งทั้งไส้กรองทั้งตัวเครื่องนะคะ ไว้ให้ลูกค้าแบบศึกษาดูเองด้วยจะได้แบบไม่ต้องไปจ้างช่างนะคะพี่เมย์ พอถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้วใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยไส้กรองหนึ่งปีนะคะพี่เมย์ควรที่จะเปลี่ยนหนึ่งครั้งนะคะ หรือว่าหกเดือนเนี่ยเปลี่ยนหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตามสภาพน้ำในแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ แต่ว่าแนะนำนะคะว่าถ้าเกิดใครซื้อไปแล้วนะคะแล้วดูไลฟ์นี้อยู่นะคะ แล้วยังไม่เปลี่ยนไส้กรองนะคะ ต้องรีบโทรมาหาพี่เมย์หรือไม่ก็เดียนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องรีบสั่งไส้กรองแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยของเราก็มีครบพร้อมนะคะพี่เมย์ทุกอย่างเลยนะคะ ไส้กรองไม่ว่าจะเป็นตัว อาร์ โอ Membrane นะคะ พวก ยู เอฟ ยู วี นะคะ มีครบทุกตัวเลยนะคะสำหรับใครเนี่ยที่ลืมใช่ไหมคะพี่เมย์แบบบางทีเนี่ยเครื่องเตือนแล้วนะคะว่าต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้วนะ
อืม
แต่ก็ยังลืมอยู่นะคะพี่เมย์ขนาดเครื่องเตือนแล้วนะคะ
ค่ะ <chuckles>
อันนี้เนี่ยก็ต้องสั่งซื้อทันทีเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของเราเองด้วยนะคะ ควรที่จะเปลี่ยนนะคะหนึ่งปีต่อหนึ่งครั้งนะคะ ใครเนี่ยที่ลืมเนี่ยตอนนี้ก็รีบโทรมาสั่งแล้วก็โทรมาซื้อเลยนะคะ ยิ่งตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้มีโปรโมชั่นเพียงแบบราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีแบบส่งฟรีด้วยนะคะพี่เมย์แล้วก็สามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้อีกด้วยค่ะ
อืมค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชันนะคะ ก็คือรับบัตรเครดิตด้วยนะคะสำหรับใครเนี่ยที่ต้องการที่จะเอ่อตัดผ่านบัตรเครดิตเอ่อก็สามารถที่จะแจ้งมาได้นะคะ หรือว่าต้องการที่จะให้ออกบิลแบบกำกับภาษีนะคะ ก็คือสามารถที่จะออกบิลได้เลยค่ะ เพราะว่าเราเป็นบริษัทนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจนะคะที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะพี่เมย์
อืม
ตอนนี้เราก็ยังรับอยู่นะคะ เพราะว่าตัวแทนจำหน่ายตอนนี้เนี่ยเราเยอะมากเลยนะคะ ก็ยังรับสมัครอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็คือขายง่ายนะคะพี่เมย์เพราะว่าราคาเนี่ยไม่แพงนะคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ใครซื้อไปเนี่ยก็คือคุ้มค่ามากนะคะ ราคานี้นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มค่ามากกับการที่เราแบบได้ดื่มน้ำสะอาดละกันนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะน้องเดียว่าปีหนึ่งเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนไส้กรองนะคะ
แล้ว
ชุดนี้เนี่ยราคาเพียง
ค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเอง
อืมถูกมากเลยนะคะพี่เมย์
ถือว่าอืมถูกมากเลยค่ะ ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยถ้าเราซื้อน้ำแพ็คดื่มเนี่ยนะคะ คือแพ็คหนึ่งเนี่ยก็เท่าไหร่คะครึ่งร้อยแหละ
ใช่ค่ะ
อืมแล้ว
ยิ่งถ้าเกิดใครดื่มน้ำแร่ก็คือแบบร้อยกว่าบาทเลยนะคะพี่เมย์แพ็คหนึ่ง
อืม ใช่ค่ะ ทีนี้ก็คือต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้ากำลังที่จะมองหาเครื่องกรองน้ำแล้วกันนะคะน้องเดีย ไม่รู้จะไปที่ไหน แนะนำให้มาที่ Doctor Green ปรึกษาเราก่อน แล้วก็สอบถามก่อนก็ได้ เพราะว่าราคาเนี่ยเริ่มต้นแบบที่น้องเดียบอกก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ไปยันต่อราคาต้องบอกก่อนนะว่า อาร์ โอ Doctor Green เนี่ยราคาไม่ถึงหมื่น
ใช่ อันนี้ถูกมากเลยนะคะ
อืม
ไม่ถึงหมื่นนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าราคาเท่าไหร่คะก็คือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่จะสั่งจะซื้อเนี่ยอย่าลืมนะคะ นึกถึงเราสองคนนะคะเมย์แล้วก็น้องเดียนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ฝากเครื่องกรองน้ำนะคะ ที่กรองน้ำแบบไม่ใช้ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ไว้ด้วยละกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ